มาถึงบ้านเงียบง่ายไม่พบใคร เกิดอะไรที่บ้านเรา มันช่างเงียบเหงาจริงๆ เอ๊ะ น้อย ต้อย ลูกพ่อไปไหนเนี่ย น้อย พี่ทอง ไปดูสิเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมไปเลยเอง โอ้ นี่มืด หมากพลูป่านเกียบมั่วหมดแล้วนี่ แม่มข้าวเกียไก่มั่วหมดแล้ว ไก่เกียข้าวไอ้เปรต มั่วหมดแล้ว เฮ้อ นี่พันพรือคราบเลือด น้องมาเลยเลยน้อง อะไรพี่ทอง มาเลยตาน้อง ข้าวของผ่านมั่วหมดแล้วนี่ ไหน ไหนไอ้เจ้า มาเลยตาน้อง ไอ้ร้อยยัน กากเลดเคย ไอ้ขี้เคยตั้งอยู่แล้ว ไหนอะพี่ทอง ฮะ นั่นมันคราบเลือด คราบเลือดน้อง ไม่รู้ใครเชือดคอใคร ไม่ใช่อะกูว่า ใครเชือดคอใครในรุ่นละกูว่าต้องเกิดเรื่องใหญ่โตแล้ว เย็ดแม่มกูพันพรือแล้วบนรุ่นนี้จัด ต้องเหตุการณ์อะไรสักสิ่งละ ลิงไม่ฟังอะเย็ดผม กูว่าต้องมีเหตุการณ์อะไรสักอย่าง เกิดเหตุการณ์อะไรอะ มารู้ไหม มึงทำไรก็จะจอง กูไม่รู้ทำถูกไหม แต่กูยังครูหมอ อะไรก็ครูหมอกูยังหรอก ครูหมอเลย ครูหมอโนรากูเลย ว้า ครูหมอโนรา เดี๋ยวกูจับยาม 18 ตาให้เลย <laughs> 18 ตา ได้ไม่ได้ครูหมอจับลงเลยครูหมอ เหตุการณ์อะไรพันพรือ พี่ทองช่วยได้ ช่วยได้น้อง พี่ทองนี่หมายความว่าครูหมอโนราอยู่แน่นเปรี้ย แม่นางแขนโอน แม่นางแขนไข่ แม่นางแขนเลย อยู่แค่พี่เบ้ ตาหลวงกง ตาหลวงกัง ตาหลวงพรานบุญ ตาหลวงพรานบาป อยู่แค่พี่เบ้ มึงก็ลองจะได้ที่ไอ้ทองจับทรงแล้ว ไม่หาผ้ามาสักผืนที่กู ที่ทรงสักผืน แล้วคนไปไหนหมด ไอ้เย็ดแม่มคลุมผ้าอยู่แล้ว ลืมไปเลยกู เอาไหม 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 มึงกาได้ไหม กูกาได้ มาไม่ปัญหาน้อง ยับไปจ้ะน้อง ต่อไปนี้เป็นพิธีไสยเวท ได้ทำพิธี มึงกาได้นะมี่นะ กูกาได้ โอ้ ฤกษ์มาราม ยามมันดีป่านี้ชอบยามประเวลา ขอไหว้คุณครูของน้อง ให้ลอยให้ลองมา ให้มาเบอ ให้มาเบอ ครูสอนแล้วสอนให้ปลูกป่า หาขาแควก เอาดอแยง ไหนใครเอาดอแยง แม่ครูหมออุบาทว์กันแล้ว ไหนพันพรือลูก พันพรือ ใครตั้งโรงหนังตรงนี้อะลูก ใครเอาโรงหนังมาตั้งนี่อะ เจ้าภาพแล้วก็มาตั้งเอง แล้วไซไม่ตั้งในป่าท่อมข้างล่างอะ ไหรไม่ไหร อย่าทำท่อมกูได้ปอกปลิด ครูหมอฉันท่อมนะ เฮ้ย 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 ไหน ครัวหมูอาหารไปไหนหมดแล้ว ลัดไข่ไปไหนแล้ว ผู้ใหญ่เฮืองไปไหนแล้ว หลบบ้านไหนแล้ว อ๋อ ไม่ถูกวันนี้ รับหนังหลบบ้าน รับหนังแล้วหลบบ้านไม่ถูก แล้วกูแช่งให้เยี่ยวตัวกำก่อนเลย แหมเยี่ยวเป็นแหละ แต่ไปฉันอยู่นัว หมดกันเลยลูก เย็ดแหมหมดกันร้อนกูมาทนได้ไหม งับมานี่ก็จ้า เหนื่อยสั้นก็มั่งแต่เย็ดแหม อ๋อ ลืมไปกูอะ แล้วครูหมอมางานนะ มานานแล้วแล้วลูกเออ แล้วใครส่งอะ มึงไม่ใช่ โอ้ เย็ดแหมลืม ลืมมั่งไอ้ลูกเออ ปีนี้เย็ดปอมปี แต่นี่พันพรือนี่เบอร์วัดหน้าออกอะไรนี่ จดตะลูก จด จด จดไว้เลย จดไว้เลย จดไว้ จดไว้เลย ออกอะไรอะ 123456789 0 เบอร์อีแม่มึงเนี่ยคนซื้อตั้ง 10 ตัว แล้วนี่พันพรือนี่ครูหมอ ถูกไหมพันพรือ ผิดพลาดหน้าหลัง ไหนเหล้าอยู่ไหนอะลูก เหล้าอยู่ไหนอะ มือคีย์บอร์ดเอาไปกินซะแล้ว มือคีย์บอร์ด กูแช่งให้หมวกแหว่งตัวเดียว ใช่ ปากแหว่งตัวเดียว แหมแหว่งอยู่แล้ว เปรตอยู่ปานนั้น ไม่ถูกลูกเออ ไหนเหล้าอยู่ไหนแล้ว ไปเอามา ไปเอามา เดี๋ยวจะไปขอมือคีย์บอร์ดก่อน ขอทีฮะ แกใจดีน่ารักอีตาย เอา จัด ใครให้มาลูก น้าไม่ให้มา อ๋อ ไปเลย เหล้าอะไรปอง ใส่หมวกเข้มๆ ใหม่ๆ อ๋อ ทิพรส เย็ดแม่ไม่ถูกลูกเออ ไม่ถูกพันนี้ เย็ดแม่กูแช่ งให้ตายโหง อาจารย์เอาทิพรสมาให้กู เออ อย่าแหลงมากนะครูหมอ เรื่องนี้พันพรือนี่ ครูหมอองค์ไหนเนี่ย มาแต่มาปลาเดย พันพรือ บอกตะครูหมอ ต้องอย่าเดี๋ยวตั้นนาน คนก็กลับบ้านเม็ด แล้วมึงมารู้ไหมกูใคร ไม่รู้จักกูแต่แล้วเหรอ ไม่รู้จักกูแต่แล้ว โอ้ย ครูหมอจริงไหม ครูหมอจริงไหมอย่างนี้ ไม่เชื่อ แลบลิ้นออกมา แลบลิ้น แลบลิ้นเติ้นมา แลบลิ้นมึงอะไร ออก เฮ้ย โอ้ย ครูหมอจริงไหมอย่างนี้ ไม่เชื่อแล้ว กูไม่หวั่นเชื่อแล้ว ไหนครูหมอ มันไม่เชื่อ ก็ค่อยแล้วก็ค่อย ก็ค่อย ตอนนี้เดินลุยไฟคุยปิ้งนมจาก แหม อย่าแหลงมากนะครูหมอ นี่พันพรือ หลานต้อยลูก หลานต้อย น้องน้อยไปไหนแล้วนี่ บอกตะครูหมอ บอกตะครูหมอ แล้วกูทำพรือรู้แม่มึงล่ะ แม่มึง ไปน้องไป ครูหมออยู่นี่แหละ แม่ไม่ใช่รู้เรื่อง <laughs> ครูหมอทองเองจ้า บ้าๆ จังไป เสียเวลา ไปน้องไป ไปหาน้องต้อย หาน้องน้อย ผมกลัวว่าเมียของผมจะตกอยู่ในอันตราย เออ ใจเย็นนะพี่ ตอนนี้ผมกลัวว่าพี่น้อยกับน้องต้อยคงจะไม่เป็นอะไรมาก ถ้างั้นเราทำยังไงดีล่ะน้องรามนรินทร์ ก็ต้องรีบตามหาพี่ อย่างน้อยๆ ต้องอยู่แถวนี้แน่ ถ้าเรารีบตอนนี้ ถ้าขืนชักช้าอาจจะเดินหลงป่าไปก็ได้ ถ้างั้นไป พี่ทองพี่หมี เดินทางกันดีกว่า เออ ไปก็ไปกันนั้น ไปหาน้องต้อย ไปหาน้องน้อย พยายามตามหาขวัญตาพี่ นำลูกหมียอดทองบัดนี้ย่องย่างเย้ย แล้วหมีกับทอง รีบตามน้องมาใกล้ๆ สืบลูกชายกับภรรยา จะข้ามาไปดู น้องสาว จะข้ามาไปดู ผมนำสายตาท่านผู้ชมมาพบกับจอมยักษ์ตัวดำกำพร้าน่าสงสาร นี่คือจอมยักษ์ผู้มีสติปัญญาอ่อน ไม่เหมือนกับยักษ์ทั่วๆไป คือลักษณะบ้าๆบ้องๆ ไม่ค่อยจะเต็มบาทสักเท่าไหร่ ยักษ์นี้ชื่อว่ายักษ์ชองดงครับ พ่อแม่ของจอมยักษ์ได้จากโลกนี้ไปหมดแล้ว เหลือเพียงแต่ของที่เอาไว้ดูต่างหน้า ที่พ่อของเขาได้สั่งเสียเอาไว้ ให้เก็บรักษาไว้ดู เพราะของนี้จะนำพาเขาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต และของสิ่งนั้นคืออะไร มันคือของที่วิเศษยังไง ขอพี่น้องติดตามชมนิยายต่อมาเลยครับ ไอ้ยักษ์ข้ายอยักษ์ น้องเออ กูชาตินักลูกใคร และยกข้อพยอยักษ์นักรังไข่ ยักษ์จังไรหัวโปน โคนแข้งแพ็ก อสุรามาใบตัวแม่เหล็กชอบจิกเด็กสาวๆ คราวกลางดึก ใครทำบวชอวดดีผีกลางร่างกูเหวี่ยงผางตบโพง <laughs> ได้นอนโคงรู้สึก อย่ามาย่อกับกู ว่ายอยักษ์หัวบัก เมาหัวดึก ยักษ์เมาคึกเมื่อเคือก ใครจะมาเสือกจอมยักษ์ เมาแต่เหล้าวันๆ <laughs> เมื่อวันก่อนฉันไปขอลูกเศรษฐี สาวดวงพรคนดี น้องสวยจีสนัก วันก่อนมันไปหมั้นว่าผูกมัด ถึงวันนัดวันนี้ วันที่กูดีเอ้ยดีใจ โอ้ยยักษ์บ้ายักษ์บ้อง ใครว่ากูคล่องก็ใจแม่ ไม่ใครหัวกูหัวแต่ก็ได้ นี่แหละยักษ์จองดง นี่แหละยักษ์จองดงพี่น้องเออ บ้าบ้าบองบองกลองกลองเส้น อุบาทว์การุณอยู่ที่นุ้ยเพนแน่ นี่วันก่อนนี่ แต่งกายแปลงตัว ว่าไปขอลูกสาว อยู่สวยอาฆาต ชื่อว่าน้องดวงพรแม่เอ้ย งามหยดย้อย ต้อยนวลนึกแม่เอ้ยแม่ งามรู้สึกนึกคึกนึกคัก จัดน่ารักแม่เอ้ยแม่ น้องเป็นคนสวยมากเลยน้องดวงพรนี่ ทำให้ยักษ์จองดงตกหลุมรัก เลยแปลงกายปลอมตัว แต่สงสัยจะฉันแปลงกายปลอมตัวคือ <laughs> บอกจะก็ได้ ถ้าไม่บอกกูไม่จบเรื่องหนัง มีของวิเศษ ว่าตอนที่พ่อแกตายบาตร แกทิ้งของไว้ ของวิเศษนี่มีชื่อว่าไข่เป็นเหล็ก ไอ้ไข่เป็นเหล็กหรือ อ๋อ ต้นอย่าเที่ยวบอยอนะ มีจริงนะ ไข่เป็นเหล็กอ่ะ ไข่เป็นเหล็กคนแข็งแพ็กแหละ ของพ่อผมมันตอนที่ว่าแกตายบาตร ตอนที่ผมไปดับธาตุ แกว่าลูกเออ ไรไม่ไรอะ มึงไปคุ้ยแลในธาตุนะ ของดีอยู่ไอ้อันแหละ มึงเก็บไว้ดีตะ นี่แหละกลบไตรภาคี ตับทองแดง เคราเป็นเหล็ก แล้วก็นี่แหละพี่น้องเออ ไข่เป็นเหล็ก ของกูไอ้นั่นอยู่น่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก <laughs> วันนี้ไปขอเจ้าสาวไว้แล้วว่าน้องดวงพร วันนี้พี่จะแต่งงานกับน้องนะลูกเนอะ น้องเป็นของพี่ ไรไม่ไรวันนี้จะแปลงกายเป็นผู้ชายรูปหล่อ เอาให้หล่อเหมือนนายกไข่โซ่ที ไรไม่ไร อยู่ให้หล่อเหมือนเล็ดกระไข่ที อยู่ให้หล่อเหมือนผู้ใหญ่เฮืองก็ได้ แต่อย่าให้เหมือนนายกตุ๊ด ทำเร่นายกตุ๊ดนั้นเดินเข้าแค่หมากันดนตกใจหมดแล้ว ทำใจลำปลื้อเลย วันนี้แปลงกายเป็นผู้ชายรูปหล่อ ว่าคาถาสักนิดนะ โอมตึงกือตึงกึด หน้ามืดตึงแตง โอมปลาทำนองแหนง น้ำมาแรงตึงกึด อยู่หล่อแค่ได้แม่เอ้ยแม่จัด หล่อกว่าป้า เก็บไว้ก่อนของนี้ บัดสีคนไม่ได้ ไปขอน้องดวงพร ลูกของท่านเศรษฐีราชา วันนี้ตัดสินใจจะเอาทองหนึ่งหาบ ตามที่ท่านเศรษฐีได้สั่งไว้ว่าใครมาขอลูกสาวแก ต้องได้ทองหนึ่งหาบ ตกทองหนึ่งหาบไม่ใช่น้อยๆ นั่น แต่ไม่ กูยังของวิเศษนี่กูเสกไว้แล้ว โอมตึงกือตึงกึด หน้ามืดตึงแตง โอมปลาแหนงหน่อแน่ ออกมาเป็นทองหนึ่งหาบ ก็แลไม่เห็นใช่ ผมก็แลไม่เห็นเพราะไม่รูป ไม่รู้ยาน้อย เอ้า นู่นใครเนี่ย เที่ยวเดินงงเงงงเงป่านนี้ หนังอีเลิกแล้ว ไอ้บ่าว มานี่ดิ แม่ใครที ไรไม่ไรชวนไอ้หมู่นี้ว่า อย่างน้อยเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวได้ครับหรือ ไรไม่ไรเราเป็นเจ้าบ่าว ได้มีพรรคมีพวกมั่ง ก็ว่าเดียวไปคนเดียว ไม่มีใครคบ มา ยกหาบทองขึ้นบ่าผายหนัก แล้วจอมยักษ์มุ่งไปบ้านท่านเศรษฐี เดินลัดตัดทางมาหนึ่งราตรี ไปพบชายคนดี ทั้งสี่นาย ไอ้น้องบ่าว รอพี่ก่อนน้องบ่าว ไปไหนอะลูก ไอ้บ่าว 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 มานี่ก่อนดิ แม่อยู่รอเสียกัน มาสี่คนพอได้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวแม่เอ้ยแม่ มาตรงนี้กันนักเลย สวัสดีครับพี่ ไม่นึกว่าจะเจอคนในป่าอย่างนี้ หวัดดีน้องบ่าว ชื่อไรมาจากไหนอะน้อง เดี๋ยวจะพูดให้ฟังครับ โอเค นั่งกันก่อน บอกสามคนนู้นมากันนะน้อง น้องรง พี่ทอง พี่หมี ผมเจอคนในป่าครับพี่ สวัสดีฮะพี่ นั่งก่อนน้องบ่าว มาพบสี่คนน้องหน้าที่กลางศึก มาพบคนทั้งสี่ที่กลางพฤกษ์ เราเกิดรู้สึกดีใจไปนักหนา ชื่ออะไรละน้องจงบอกมา ดูหน้าตาสวยแซว ไหนจงเล่าให้พี่ฟัง หวัดดีน้องบ่าว สวัสดีครับพี่ หวัดดีฮะ หวัดดี หวัดดี หวัดดีน้อง มาจากไหนไปไหนอะ ชื่ออะไรอะ ผมชื่อรามนรินทร์ครับ ผมชื่อรามณรงค์ครับ ไอ้ตัวหลังชื่ออะไรอะ ชื่อรามนาทอง แล้วไอ้ตัวหลังอะ
รามนะหมี ยังใส่รามไม่แม่น
แล้วชื่ออะไรอะ มึงชื่ออะไรอะ พี่ชื่ออะไรเนี่ย พี่นี่ชื่อว่าช่องดองน้อง ฮะ ชื่ออะไรนะ ช่องดอง
ยัดแบบชื่อคนตายแต่ก็ลุยแล้วไปชื่อช่องดอง
ชื่อพรือก็ชื่อช่องดอง สะกดได้เลยที ชอชิง สระแอ ไม้โท งองู ดอเด็ก สระอ
อันมึงแจ้งดอแล้วไอ้ทอง บ้ากูแล ไม่ค่อยเต็มบาทสักเท่าไหร่กูแลบ่าวนี่
กูแลหน้าตาไม่ค่อยดี แม่เอ้ย แม่ว่าเพื่อนยุ่มเคมึง จัดปากเปรตนะ เฮ้ย อย่าไปเยอะเว้ย แม่มันรู้แต่มั่งใคร
ไอ้ทองมึงอย่าเที่ยวดนจ้ะ
ออกมาได้ไหมกู อย่าแม่เพื่อนแต่ว่ากูเป็นเข้ มึงแทงยึกชักยึกชักแล้วครับกู อันนี้น้องมาจากไหนไปไหนอะน้อง คือผมต้องการติดตามหาเมียแล้วก็ลูกครับ พี่เห็นเด็กกับผู้หญิงเดินมาทางนี้บ้างไหมพี่ ไม่เห็นน้อง ในดงในป่าไหนใครมันยังหรอก อ๋อ แล้วพี่มาจากไหนอะ